จริงๆแล้วต้องบอกเลยครับว่าจุดเริ่มต้นครับของคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่ามากับละครนะครับละครเรื่องรักในรอยแค้นนั่นเองครับจากวันนั้นนะฮะก็มีการสั่งสมประสบการณ์ครับมายาวนานกว่า 30 ปี จนกลายเป็นเจ้าพ่อละครและละครเวทีครับและได้สร้างอาณาจักรสุดยิ่งใหญ่ฮะ The One Enterprise นั่นเองครับเป็นธุรกิจมหาชนนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปรากฏการณ์จริงธุรกิจบันเทิงมหาชน และ 30 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงมาครับคุณบอยนะครับไม่เคยหยุดอยู่กับที่นะฮะเดินไปข้างหน้าตลอดครับและเดินไปอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งจริงวันนี้เราจะไปฟังการเปิดใจของคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณกันครับไปเลยครับ
จากผู้กำกับมือทองสู่การเป็นนักปั้นตัวพ่อและเจ้าพ่อซิทคอมเมืองไทย วันนี้ถกลเกียรติวีรวรรณผู้สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ให้วงการบันเทิงเปิดใจว่า ตอนนี้มาถึงเส้นชัยเพื่อก้าวต่อไป การส่ง The One Enterprise สู่บริษัทบันเทิงมหาชน คือก้าวที่ยิ่งใหญ่และพร้อมเดินหน้าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้วงการบันเทิงไทยไปไกลระดับโลก
ทั้งตัว one31 ก็ดี GMMTV ก็ดี Change ก็ดีนะครับ GMM Media GMM Studio แต่ละบริษัทเนี่ยผมเรียกว่าเป็น Top of Mind สำหรับคนดูในแต่ละกลุ่มการ Synergy กันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเห็นมากขึ้นนะครับเป็นการเริ่มต้นอะไรที่มันดีๆแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เราเริ่มต้นจากการที่เรามีประสบการณ์
บอยถกลเกียรติเล่าด้วยความภาคภูมิใจในเส้นทางชีวิตตลอด 30 ปีในวงการบันเทิงว่ามาไกลจริงๆ จากวันแรกของรักในรอยแค้น สู่วันนี้วันที่สุดภูมิใจ และจะไปต่อด้วยทีมงานคุณภาพที่ร่วมทีม พร้อมผนึกกำลังทุกภาคส่วนเพื่อผู้ชม
30 ปีที่ผ่านมาเรียกว่าได้มอบความสุขให้กับผู้ชม ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับเราก็หวังว่าจะติดตามกับพวกเราต่อไปนะครับคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ก็ทราบดีว่ามันไม่ใช่ one man show เรามีทีมที่แข็งแรงเรามีทีมที่เรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็เยอะ
วันนี้บริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชน เป็นบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ของไทย ที่มีความพร้อมอย่างที่สุด มีธุรกิจและบริษัทลูกครบวงจร ครอบคลุมทุกมิติของวงการบันเทิง และพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นผู้สร้างเนื้อหาหลากหลายระดับโลก เหมือนกับที่ส่งซีรีส์เด็กใหม่โด่งดังใน Netflix ทั่วโลก และดันไกลให้ไบรท์วินไปสบตาชาวญี่ปุ่น จนสาวๆแดนปลาดิบกรี๊ดสนั่นโรงภาพยนตร์ วันนี้ผลประกอบการของบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชน เติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วยกำไรสูงต่อเนื่อง 6 เดือนมากถึง 67% และมีรายได้เกือบ 4,000 ล้านบาทถกลเกียรติวีรวรรณมั่นใจจะนำพาความยิ่งใหญ่ให้อุตสาหกรรมบันเทิงไทยยิ่งขึ้น เหมือนกับที่เคยสร้างปรากฏการณ์มากมายให้วงการบันเทิงไทยตลอด 30 ปีที่ผ่านมา